สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมทุกคนเข้าสู่โหมดแห่งพลังงานความรักกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามา random นะคะ กับหัวข้อขอบคุณกาลเวลา เอ๊ะ ขอบคุณทำไมนะ ขอบคุณกาลเวลาที่นำพาคนอกหักมาเจอกัน แสดงว่าความรักของคุณเกณฑ์จากนี้เป็นต้นไปกาลเวลาจะพาคนที่ สิ้นสุดทางรักมาเจอกันและกันค่ะ และมาให้กำลังใจกัน เขาคนนั้นเธอคนนั้นจะเป็นใคร คลิปนี้จะให้คำตอบค่ะ หรือบางทีคุณกำลังคบเขาอยู่หรือเปล่านะคะ คลิปนี้ค่ะ random เน้นย้ำนะคะ ขอบคุณกาลเวลาที่นำพาคนอกหักมารักกันของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมประกอบไปด้วย 3 ราศีนะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุมฟังคลิปนี้ได้นะคะ เพราะคลิปเป็นคลิป random พลังงานอาจจะดึงดูดคุณเข้ามาหรือความบังเอิญเจอ หรือโชคชะตานำพาคุณมาเจอคลิปนี้คุณอยู่ในธาตุลมคุณฟังได้หมดเลย วันนี้อาจารย์วาสนาขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ หยิบตำแหน่งแรกให้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่แทนจิตใจที่ของเขาเรียกว่าจิตใจที่พร้อมหรือยังที่ชาวธาตุลมจะมีความรัก ลมจ๋าพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมที่จะมีความรักแล้วหรือยังไพ่ใบนี้จะเป็น keyword ที่จิตใต้สำนึกหรือแม้กระทั่งก้นบึ้งของหัวใจคุณพร้อมหรือไม่พร้อมนะคะไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนอาจารย์ขอวางไว้ก่อน และเกณฑ์สมพงษ์เกณฑ์สัมพันธ์ที่นำพาราศีเหล่านี้มาเจอคุณ นี่คือตัวแทนราศีค่ะ ไม่พอค่ะ เอานักษัตรไปด้วยตามสไตล์อาจารย์วาสนาเนาะมีนักษัตรเข้ามาผูกสัมพันธ์มิตรไมตรีครั้งนี้ด้วย เขาและเธอคนนั้นอาจจะสมพงษ์ทั้งเขาเรียกว่าตรงทั้งราศีและตรงทั้งนักษัตรก็ได้นะคะ ไปต่อค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เรามาเริ่มเปิดเผยกาลเวลากันดีกว่าเนาะของคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุลมนะคะไพ่ใบแรก โอ้โห แม่ดอกทานตะวันนะคะพระดอกทานตะวัน นั่นหมายความว่าคุณพร้อมแล้วแหละ มันอาจจะไม่ 100% สักเท่าไหร่เนาะแต่มันก็พร้อมที่จะมีใจที่จะเรียนรู้รักครั้งใหม่ พร้อมที่จะได้รับพลังงาน เติมเต็มนะคะ เติมเต็มในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณมองว่าความรักน่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามต่อให้มันจะผิดพลาด ต่อให้มันจะไปกันไม่ได้ ต่อให้จะเกลียดชังกัน สุดท้ายชีวิตก็ต้องเดินหน้า และสุดท้ายท้ายสุดคุณก็ต้องมีความรักอยู่ดี คุณก็ยังเขาเรียกว่าพร้อมที่จะมีความรัก แม้จะไม่ 100% แต่เกินกว่า 90% ใจพร้อมแล้วแหละอะเอาเป็นว่าลุ้นกับความรักครั้งใหม่ได้เลย ในเมื่อจิตใจเข้มแข็งสักขนาดนี้นะคะ และก็ไม่ได้ภาวะพะวงกับรักเก่าแล้ว โฟกัสที่รักใหม่ซะเรียบร้อยแล้วขนาดนี้ เราไปดูราศีที่เกี่ยวพันกันนะคะ ที่จะเข้ามาในเกณฑ์สมพงษ์ของคุณคือ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันนะคะ แหม เขาเข้ามาแล้วจริงๆแล้วเขาวนเวียนรอบๆตัวคุณแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พลังงานนี้คุณสัมผัสโดนแล้วหรือยังนะคะ บางคนไม่ตรงราศีหรือบางคนไม่รู้ราศีอ่ะจัดนักษัตรให้ นักษัตรที่เข้ามาเกี่ยวพันเป็นคนนักษัตรขานเถาะมะเสงมะเมีย วอกมะโรงนะคะ เข้ามาเกี่ยวพันในฤดูกาลแห่งความรักของคุณเนาะ ทีนี้อาจารย์วาสนาขออนุญาตอธิบายแบบนี้ ตัวเลขสมพงษ์ตัวเลขสัมพันธ์ที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นเลข2นะคะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะคะ คนที่เข้ามาติดตามอาจารย์ใหม่อาจจะตรงแค่ราศีคุณดูคลิปนี้ได้เลย เพราะพลังงานของคุณตรงราศีแล้ว แต่ถ้าคุณบอกว่าอาจารย์ไม่ตรงราศีตรงนักษัตรได้ไหมได้ ตรงแค่นักษัตรก็เป็นพลังงานของคุณเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันมีหลายครั้งเหลือเกิน เอาเป็นว่าแทบจะทุกคลิปเลย จะมีเขาและเธอคนนั้นคนเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรไม่พอตรงเลข2ที่อาจารย์กำลังจะบอกในคลิปนี้ เลข2คืออะไรอาจจะมีความสัมพันธ์กับพลังงานของวันจันทร์ อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคำว่าธันวาคมด้วยนะคะ รวมถึงเลข2เนี่ยอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขา หรือว่าอาจจะเป็นเลข2ที่มีความผูกพัน วันที่คุณพบเจอเดือนที่คุณพบเจอ เป็นวันที่คุณบอกรักกันนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราเหมือนกับว่าพบเจอเลข2ในดวงเขา เช่นเลขที่บัตรประชาชนเบอร์มือถือ หรือแม้กระทั่งเขาอยู่ชั้น2เขาทำงานชั้น2นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลข4ตัวหลังทะเบียนรถยนต์มีเลข2เข้ามาผูกพันลงท้ายด้วยเบอร์มือถือเลข2อีก หรือว่าชื่อไลน์เขายังมีเลข2ห้อยท้ายชื่ออีก โอ้โห เลขมงคลอะไรจะขนาดนี้นะคะ เลขที่บ้านเลขที่คอนโด แล้วแต่ว่าคุณจะนึกออก นึกให้ออกนะ นึกให้ออกนะอ่ะเราไปต่อนะคะว่าเขาและเธอเรื่องราวจะเป็นยังไง ในบรรทัดที่2นะคะ มันจะเป็น เหมือนเรื่องราวที่เกี่ยวกับ จิตใจนะคะว่าในเมื่อจิตใจเขาพร้อมแล้ว แล้วจิตใจอ่ะเขาดีขึ้นแล้ว เขาพร้อมที่จะมีรักเรา แล้วเขาพร้อมจะรักเราเต็มที่เลยหรือเปล่าเราไปดูพลังงานรักที่เขาจะมอบให้เรากันดีกว่า ถ้าคุณกับเขาได้มีเกณฑ์เจอกัน คลิปนี้เป็นพลังงานนะคะ เป็นแรนดอมด้วยอาจจะไม่ อาจจะแบบว่าอาจจะตรงกับคุณในอดีต หรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันคาบเกี่ยวอนาคต หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แต่คุณเลือกที่จะฟังเพื่อความสุขความบันเทิง ฟังสบายๆ ฟังก่อนนอน ฟังยามว่าง อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่คุณเข้ามา อาจารย์ก็ดีใจแล้วนะอ่ะเราไปฟังเรื่องราวกันค่ะว่าจิตใจเขาพร้อมที่จะรักเรามากแค่ไหน พร้อมไม่พร้อม พร้อมต้องพร้อมแล้วแหละนะคะไพ่ใบแรกค่ะ โอ้โห ราชานักรักไม่ถึงขั้นราชาแต่เป็นอัศวินนักรักค่ะคำว่าอัศวินนักรักเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาอะมองหาความรักที่แท้จริงอยู่เนาะและอยากได้ความรักที่จะไปไหนมาไหนหรือไปด้วยกันได้ความรักที่สามารถเดินไปด้วยความสุขความสำเร็จด้วยกันนะคะคุณจะอยู่เฉยๆเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองค่ะและเขาจะมาเจอคุณเองนะคะเขาพร้อมมีความรักแล้วนะคะไพ่ใบต่อไปว่ายังไง เขาพร้อมมีความรักแล้วในขณะเดียวกันเขาตั้งใจว่าเขาจะเดินหน้าหารักใหม่เขาไม่ต้องการหันหลังกลับไปหาความสัมพันธ์เก่าก่อนที่มันมีปัญหานั่นหมายความว่าเขาและเธอคนนั้นที่คุณกำลังได้เจอเนี่ยคุณสบายใจได้อย่างหนึ่งคือเขาไม่ผูกสัมพันธ์กับรักเก่าต่อให้รักเก่าจะเพิ่ง สิ้นสุดไปไม่นานนะคะยังคาราคาซังเขาก็ไม่กลับไปละนะคะเขาเดินหน้าละเขามองหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่และไม่วกวนไปกับความสัมพันธ์แฟนเก่าอีกแล้วถือว่าสบายใจได้นะคะเขามองว่าสิ่งที่ดีที่สุดของเขาในเวลานี้คืออนาคตปัจจุบันและก็อนาคตดังนั้นเวลาที่เขาจะรักใครจากนี้ไปอ่ะเขาจะมองให้ไกลไปถึงอนาคตให้มากกว่านี้แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ในเวลาที่เรียกว่าพบปัจจุบันก็คือเวลาปัจจุบันนั่นเองนะคะไปต่อค่ะโอ้โหเติมเต็มความรักไม่พอยัง เปย์อีกค่ะคุณจะเจอเขาและเธอคนนั้นเป็นคนสายเปย์เปย์จังเลยถึงในภาพนี้ถึงขั้นยกฟักทองลูกใหญ่ๆมาให้เลยนะคะนั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะให้คุณได้ในสิ่งที่เขาสามารถนะคะคุณอย่าเวอร์เวอร์นะคะไม่อย่าแบบที่รักขาดิฉันแบบ อยากได้ดวงดาวใครจะไปหาใครจะไปปีนขึ้นไปหาได้เอาพอดีนะเอาพอดีเขาไม่ใช่อุลตร้าแมน เนาะเขาไม่ใช่เทพสายฟ้าเพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นความสุขของคุณถ้าเขาทำได้ไม่เกินความสามารถเขาจะทำให้เลยโดยไม่ลังรอหรือแม้กระทั่งอะไรที่มันเป็นของชอบของคุณเขาจะไม่มีวันที่จะพลาดที่จะจำไม่ได้เลยเขาจะจำแล้วเขาก็ไปไหนมาไหนเขาจะนึกถึงคุณแล้วก็จะซื้อติดไม้ติดมือมาให้คุณเสมอรวมถึงอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขเขาก็จะเต็มที่เห็นไหม เดินหน้าให้แล้วก็ให้ขนาดนี้ไม่รักไหวหรอ ไม่รักไหวหรออ่ะไปต่อค่ะไพ่ใบต่อไปค่ะ Chariot เขามุ่งหน้าแล้วค่ะเขาเดินหน้าไม่ถอยหลังพร้อมทั้งที่ถ้าเขาชอบคุณอย่างสุดหัวใจชอบคุณแบบไม่มีมันไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเขาจะเดินเกมลุกค่ะเดินเกมลุกในที่นี้หมายถึงการเข้าหาคุณ ในรูปแบบที่สุภาพอ่อนโยนนะคะและก็เป้าหมายคือมุ่งมั่นพิชิตหัวใจของคุณให้ได้นะคะไพ่ใบนี้เขาปักธงไว้ที่กลางหัวใจคุณแล้วค่ะว่าเขาจะต้องครอบครองหัวใจคุณให้ได้ดังนั้นเขาจะเดินหน้าทำอย่างดีที่สุดเปย์ให้สุดเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองตามที่อาจารย์ชี้ อาจารย์แหมขนาดนี้เลยเหรอก็คนอกหักมาเจอกันนะเนาะก็ไม่อยากอกหักซ้ำในเวลาใกล้เคียงกันก็ต้องทำให้มันสุดใจหรือคุณอยากอกหักอีกคะฮะถูกไหมชาวธาตุลมมาไปต่อนะจ๊ะ อ้าวพูดไม่ทันขาดคำในเมื่อมันเจ็บช้ำน้ำใจเขาเรียกว่า อารมณ์และความรู้สึกของการที่เรา ต้องเจอเหตุการณ์รักมันพังอะเนาะจะด้วยเหตุและผลใดๆก็ตามหรือไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ในมิติชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงเวลาที่มันสิ้นสุดความสัมพันธ์อะต่อให้จะผิดจะถูกยังไงมันก็มีจุดของความเสียใจกันทุกคนแต่ใครจะมีมากมีน้อยเนาะและใครจะเป็นคนที่เสียใจมากกับใครที่จะเป็นคนที่ต้องแตะกับคำว่าละอายใจใช่ไหมคะแต่ถ้าการเวลานำพาให้คุณมาเจอกันน่ะมันเป็นความรักของคนอกหักที่เข้ามาถนอมหัวใจกันมากกว่านะคะในรอบนี้ เขาจะทำให้เต็มที่ในสิ่งที่เขาทำได้นะคะและเขาจะแก้บทเรียนที่เขาเคยทำให้มันพลาดกับรักครั้งก่อนเพื่อให้รักระหว่างเขากับคุณไปในทิศทางที่ดี โอ้ยเปจังเลย เปสุดๆไม่รู้จะอธิบายยังไงละ ขยันให้ขยันมาหา โอ้ย อ่ะไปต่อละขี้เกียจพูด หมั่นไส้เนาะอิจฉานะแม่หมออิจฉาใช่ไหมคะไปต่อค่ะโอ้แล้วเขาก็จะทำชีวิตให้ดีขึ้นนั่นหมายความว่าตอนนี้เขาคบกับคุณอยู่เขาอาจจะเป็นแค่พนักงานแต่ต่อไปเขาบอกว่าเขาจะขึ้นมาเป็นหัวหน้างานหรือว่าต่อไปเขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองต่อไปคือเขาอยากให้ชีวิตคุณเขาอยากจะให้คำมั่นสัญญากับคุณว่าชีวิตจากนี้ไปของเขาจะพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างน้อยเนี่ยเพื่อตัวเขาเองและสามารถดูแลคุณได้และสามารถดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เขาได้คือเขาเหมือนเสาหลักอะค่ะที่พยายามที่อยากจะดูแลทุกๆคนใครก็ตามที่เขารักเขาก็อยากจะดูแลนะคะ เขาคาดหวังว่าเขาจะชนะใจคุณนะและเขาก็คาดหวังว่าเขาจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณอาจจะมีเข้ามาทั้งที่เขารู้ก็ตามหรือไม่รู้ก็ตามแต่เขามองว่าเขาน่าจะมาวินนะอุ้ยมั่นใจแล้วจะไม่ให้เขามั่นใจได้ยังไงคะในตำแหน่งของไพ่ของความมั่นใจของเกณฑ์เขาเรียกว่าอุ้ยเดี๋ยวนะ ดินสออาจารย์ไปไหนเนี่ย อ่ะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งขอโทษนะคะขอโทษนะคะแป๊บหนึ่ง คือเขามองว่าเขามั่นใจในตำแหน่งของไพ่ Chariot ก็คือเนี่ย เมื่อคิดจะจีบต้องจีบให้ติดเพราะเขามองว่าคุณคือเป้าหมายที่สุด เป็นเหมือนที่สุดของหัวใจของเขาที่เขาอยากพิชิตนะคะอยากได้หัวใจของคุณมาครอบครองยังไม่มีไพ่ไหนที่เป็นตำแหน่งเสียเลยแสดงว่าต่อให้เป็นรักใหม่เขาก็เทใจให้รักใหม่อย่างสุดๆแสดงว่าเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเล่มเก่านะคะดังนั้นรักเก่าก็เลยไม่ค่อยมีอิทธิพลกับเขาสักเท่าไหร่ เดินหน้าแล้วเดินหน้าเลยนะคะอย่างน้อยคุณก็ได้คนที่มีความจริงจังนะคะในความสัมพันธ์ในอนาคตซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องกังวล อ่ะไปต่อนะคะ อาจารย์เปลี่ยนชุดไพ่ความสุขที่คุณจะได้รับจากการได้พบรักที่กาลเวลานำพามาให้ความสุขนี้จะอยู่กับคุณและความรู้สึกและเขาเรียกว่าความสุขเนี้ยในใจของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วคุณจะได้รับแบบนี้ใช่ไหมความสุขของคุณก็คือ เขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณเนื้อหอมนะคะมันก็จะมีการแย่งชิงทำคะแนนความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะคุณก็ได้แต่ดูในสิ่งที่เขาเหมือนกับ การเดินทางค่ะเขาเรียกว่า ทำคะแนนหรือว่าสม่ำเสมอ จึงไม่แปลกว่าที่อาจารย์เปิดดวงเขาในตอนแรกเขาถึงได้บอกเป็นไพ่ Chariot กับไพ่แบบว่าประสบ ชัยชนะเหนือคนอื่นที่อาจารย์พูดทิ้งท้ายว่าเขาก็มั่นใจว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คุณถูกเลือกเป็นคนที่คุณเลือก ในบรรดาคนที่มาจีบคุณอย่างที่อาจารย์สามารถกอย้อนกลับไปได้เมื่อสักครู่นี้นะคะระหว่างที่ทุกคนแย่งชิงคุณดูสิ่งที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่ เน้นการกระทำสิ่งที่เรียกว่าสม่ำเสมอและเสมอต้นเสมอปลายคุณจะเป็นคนดูแบบนั้นนะคะและคุณก็มองว่าโชคชะตาได้นำพาความรัก วงล้อแห่งโชคชะตานำพาวงล้อแห่งความรักย้อนคืนกลับมาอีกครั้งทำให้คุณกลับมีความสุขอีกครั้งแต่เป็นคุณซะอีกยังกระวนกระวายใจกับรักเก่าอยู่ดังนั้น ถ้าคุณถูกกาลเวลานำพาคนอกหักมาเจอกันแล้วคนคนนั้นเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเก่าของคุณคุณลองหันมองเขาดูนะคะเพราะว่าเขาเทใจให้คุณเต็มๆและเขาก็ไม่ได้มีความที่จะหวนคืนไปหาคนรักเก่าหรือคิดถึงเลยแต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเนี่ยกลับมีมุมในการคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะ แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะเดินหน้านะคะคุณได้ไพ่ใบเดียวกันกับเขานะคะ มันเหมือนกันว่าก็แค่คิดถึง ก็แค่เป็นพลังงานของการคิดถึงนะคะและคุณสุดท้ายคุณก็จะเดินหน้าเหมือนไพ่ใบนี้ของเขานะคะตามที่อาจารย์ชี้สุดท้ายคุณจะเดินหน้า ในภาวะที่คุณโสดนี่แหละคุณจะเดินหน้าพบเจอและเขาเรียกว่า ตั้งใจดีกว่าเนาะตั้งใจที่จะเป็นรักใหม่ที่เกิดขึ้นมากกว่า คุณพยายามจะลืมรักเก่าแสดงว่าคุณยังมีใจพะวังพะวงแล้วก็วังวนอะไรอยู่แบบนี้นะคะแต่ว่าอาจารย์มั่นใจว่าคุณจะไป คุณเหมือนกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเองกลับมาลุยกลับมาเดินหน้าและสุดท้ายคุณน่าจะปิดประตูหัวใจกับรักเก่าเนาะน่าจะเป็นรักใหม่ที่เป็นอนาคตมากกว่าไพ่ The Moon โอ้โหคุณขี้กังวลกว่าเขาอีกอะเขาไม่มีไพ่ของความกังวลใจเลย ตัว เขาและเธอคนนั้นที่จะเข้ามาในอนาคตของคุณอะ มองไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็เทใจให้ข้างหน้าเหมือนเดิมจริงจังแล้วก็จริงใจแล้วจะพัฒนาแต่ขณะเดียวกันคุณมีความกังวลใจมีความคิดถึงรักเก่ามีความ เยียวยาหัวใจตัวเองอยู่แล้วก็มันยังมีความรู้สึกอารมณ์ไม่นิ่งนะคะต้องทำยังไงกับดวงคุณเดี๋ยวเขาเข้ามา เมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเป็นความรักความสัมพันธ์แล้วเขาจะแสดงเจตนารมณ์ที่ดีให้กับคุณมากๆนะคะทำให้คุณได้รู้สึกพิเศษกับเขานะคะ คุณติดกังวลใจต่อให้เขามานั่งมาอยู่ในใจคุณแล้วเนาะไพ่ใบนี้คุณพอเขาหายไปคุณก็คิดลบอ่ะคุณคิดว่าเขาจะมีคนอื่นไหมเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่านู่นนี่นั่นสารตะเลยอ่ะทั้งที่เขาก็ ทั้งๆที่คุณก็ชอบเขาและเขาก็เหมือนจะเป็นชัดเจนที่สุดน่ะกับคุณแล้วนะแต่คุณก็ยังติดกังวลใจอันนี้ห้ามไม่ได้นะคะไพ่เดทโชคชะตากาลเวลาอยากจะบอกว่าคุณต้องตัดจบ กับรักเก่าหยุดพะวงเป็นคนใหม่ที่พร้อมรับรักใหม่เป็นคนใหม่ที่พร้อมกับเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอคอยดูแสงสีรุ้งดีกว่าเป็นคนใหม่เนี่ยภาพไปเหมือนผู้หญิงสองคนที่พยายามตัดผมทิ้งก็เหมือน แนวหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลาที่เรามีความรักแล้วรักไปกันไม่รอดมักจะหั่นผมหรือตัดผมทิ้งเหมือนตัด ความเป็นตัวเราเก่าๆที่มันแย่ๆทิ้งไปแล้วเปลี่ยนลุคใหม่อันเนี้ยเหมือนกันค่ะไพ่กำลังเตือนว่าคุณเขาเป็นราชาแห่งนักรักคือเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังงานของความรักความเห็นอกเห็นใจเขาดีมากๆแต่ว่าคุณยังติดแต่กังวลใจไปหมดเนี่ยติดกังวลใจหลายตำแหน่งเลยอันนี้ไพ่จึงบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีต่อรักที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตซึ่งเป็นรักใหม่คุณต้องตัดรอนตัดทิ้งไอ้นิสัยแบบเดิมๆความขี้กังวลคนใหม่คือคนใหม่คนใหม่ไม่ใช่คนเก่าอย่าไปกังวลเหมือนตอนเจอกับคนเก่าเรียนรู้กันไปใหม่ๆแล้วกันมันจะได้หวือหวาและตื่นเต้น เนี่ยพูดไม่ทันขาดคำขี้กังวลมากๆไปต่อค่ะสุดท้ายก็เข้มแข็งนะคะสุดท้ายกับหงุดหงิดตัวเองว่าทำไมตัวเองจะต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องแอบแวบบางครั้งคิดถึงคนรักเก่าแวบบางครั้งคิดถึงว่าอยากให้เขาได้รับวิบากกรรมไม่ต้องแวบไม่ต้องคิดไม่ต้องสะดุ้งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นปล่อยวางช่างมันช่างแม่งมันเนี่ยคำพูดง่ายๆช่างมันไปเหอะแล้วมองหารักใหม่ที่ซาบซ่าแซบซีดถูกอกถูกใจดีกว่ารักใหม่กำลังรอคุณอยู่นะคะชาวธาตุลมอาจารย์คิดว่าแบบนั้นน่าจะเป็นพลังงานที่ดีนะคะแต่ห้ามไม่ได้นะถ้าชาวธาตุลมอยากจะแบบว่ายังอยากจะคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงได้ถ้าคุณคิดแล้วไม่ทุกข์แต่ถ้าคุณคิดแล้วทุกข์อาจารย์มองว่าคุณต้องได้ไพ่เดทอย่างเงี้ยเตือนแล้วว่า จบเป็นจบตัดจบจบแล้วจบเลย สิ้นสุดแล้วสิ้นสุดเลย คุณต้องจัดการตัวเองให้เด็ดขาดกว่านี้อารมณ์ของคุณต้องชัดเจนอะไรที่มันจบไปแล้วมันคือจบค่ะ ประมาณนี้เราจะได้พบเจอความรักอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพื่อให้ใจคุณพร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าทางนู้นเขาก็พยายามที่จะชนะจิตใจคุณให้ได้อยู่แล้วเนาะทีนี้ถ้าถามว่าพลังงานนี้สามารถเป็นได้ทุกคนไหมบางทีพลังงานสลับสับเปลี่ยนไม่สามารถที่จะตรงได้ทุกคนเพราะเราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดแต่เราใช้คำว่าโชคชะตา หรือความบังเอิญดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปอาจารย์ค่ะ และในคลิปอาจจะมีผลกระทบหรือว่า ผลสัมพันธ์กับดวงคุณเกิดขึ้นก็ได้ทำให้เราได้รู้แง่มุมต่างๆมากมายนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางฟังเราให้มีความสุขดีกว่านะคะ วันนี้อาจารย์วาสนาคงพอเพียงแค่นี้ ใครกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นให้อาจารย์ขอบพระคุณนะคะ ขอให้คุณมั่งมีสีสุขนะ ด้วยความใจดีความเมตตานะคะ และใครแชร์คลิปนี้เปิดพลังงานสร้างปาฏิหาริย์เนาะเปิดดวงความรักก็การแชร์การเป็นผู้ให้ขอให้คุณได้รับความรักมาร้อยเท่าพันทวีนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน หรือใครจะแชร์คลิปเป็นค่าครูให้อาจารย์โอ้โหถือเป็นน้ำจิตน้ำใจแลกเปลี่ยนกันขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะชาวธาตุลมแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สิ่งไหนที่อยากให้อาจารย์ทำโพสไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะทำหัวข้อนั้นให้กับคุณ คุณจะได้เหมือนว่าลองฟังดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ